FC นะคะบูมเอ๋รีวิวบ้านนะคะอยากหาช่างนี่เลยนะคะ คุณนนท์เนาะก็คือทำงานเนี่ยที่เราดูเนี่ยคืองานดีนะคะ แล้วที่สำคัญราคาถูกอิฐแดงด้วยนะคะ เรารีวิวเองยังตกใจช่างมารีวิวกับเราดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวจะหาว่าโม้สร้างได้ยังไง 950,000 บาท อิฐแดงด้วย
ใช่ครับ
เจาะเข็มด้วย
ใช่ครับ
คำเตือนจากทางบูมเอ๋รีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
วันนี้น้องเอ๋อยู่จังหวัดนครปฐมพาชมบ้านปั้นหยาสวยๆ ราคาเท่าไหร่เราไปฟังกันค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook และก็ TikTok นะคะ วันนี้น้องเอ๋อยู่ที่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับช่างนะคะ ผู้รับเหมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ช่างนนท์ครับ
ช่างนนท์วันนี้เราอยู่อำเภออะไรและจังหวัดอะไรคะ
เราตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครปฐมครับอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองบ้านด้านหลังเนี่ยเป็นฝีมือของช่างเลยไหมคะ
ใช่ครับผม
ราคาก่อสร้างเท่าไหร่คะ
950,000 บาทครับผม
950,000 บาท
ครับผม
ค่าของค่าแรงหรือว่าค่าแรงอย่างเดียวคะ
ค่าของค่าแรงครับผม
ค่าของค่าแรงประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวครับผม
ขอถามฐานรากหน่อยได้ไหมคะใช้เป็นอะไรคะ
เป็นเข็ม I18 8 เมตรครับ
ราคา
ครับผม
950,000 เข็มไอด้วย
ครับผม
แล้วโครงสร้างของผนังล่ะคะใช้เป็นอะไรคะ
เป็นอิฐแดงครับ
อิฐแดงอีก
ครับผม
หลังคาล่ะคะ
ก็เป็นของซีแพคโมเนียครับ
ซีแพคด้วยโอ้โหช่าง
ของตาช้างนะครับ
950,000ทำได้จริงๆเหรอคะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะไปค่ะ ก่อนรับชมในตัวบ้านนะคะเราเองต้องขอกราบขอบคุณนะคะพี่เจ้าของบ้านด้วยเนาะที่อนุญาตใจดีให้เราถ่ายทำเพื่อนแบบไร้เดียด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พาชมนอกบ้านก่อนดีกว่าค่ะสำหรับแล้วตัวนี้เป็นตัวกั้นดินเหรอคะ
ใช่ครับ
เราทำให้ด้วยหรือว่าลูกค้าเสียส่วนต่างคะ
อันนี้ต้องเป็นลูกค้าเสียส่วนต่างครับ
อ๋อตรงนี้คือถ้ามีกั้นดินปุ๊บลูกค้าเสียส่วนต่างเลย
ใช่ครับ
ค่ะมาทางด้านนี้ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะมาเลยค่ะ
<laughs>
สำหรับนะคะโครงสร้างเป็นอิฐแดงและฐานล่างเนี่ยเข็มด้วย
ครับผม
ช่างรับสร้างจังหวัดอะไรบ้างคะ
ในจังหวัดนครปฐมอย่างเดียวครับผม
รับแต่ในจังหวัดนครปฐมโอ้โหสำหรับแบบ
ใช่ครับ
FC นะคะบูมเอ๋รีวิวบ้านนะคะอยากหาช่างนี่เลยนะคะคุณนนท์เนาะก็คือทำงานเนี่ยที่เราดูเนี่ยคืองานดีนะคะแล้วที่สำคัญราคาถูกอิฐแดงด้วยนะคะเรารีวิวเองยังตกใจช่างมารีวิวกับเราดีกว่านะคะเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวจะหาว่าโม้สร้างได้ยังไง 950,000 บาท อิฐแดงด้วย
ใช่ครับ
เจาะเข็มด้วย
ใช่ครับ
นะคะแต่จะสร้างแค่จังหวัดนครปฐม
ใช่ครับ
ถ้าหลังใหญ่ๆสัก 2-3 ชั้นอย่างเงี้ยไปสร้างไหมคะเนี่ย
ก็ไปครับถ้าอยู่ในนครปฐมนะ
ไปจังหวัดอื่น อ๋อทางจังหวัดอื่นทำไมไม่ไปคะ
ทางคนงานเราต้องมีครอบครัวต้องดูแลอย่างเงี้ยครับก็มีลูกๆมีนักเรียนก็ยังไปไม่อยากไปห่างครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะความสูงของตัวบ้านล่ะคะเท่าไหร่คะ
ยกพื้นที่50 เซนครับ
50 เซนนะคะมี ทางขึ้นบันได3ขั้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่าโอบเสาไว้เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
ตามแบบมีหรือว่าเราทำให้กับลูกค้าคะ
ตามแบบนี้ครับ
ตามแบบนี้คือสร้างบ้านตามแปลนตามแบบเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาในการออกไอเดียในการสร้างบ้านใครเป็นคนออกไอเดียคะ
ก็เจ้าของบ้านครับ
เราทำตามแบบที่ลูกค้าบอกเลยนะคะมีที่นั่งอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้านหน้าคือจบหรือยังคะมีอะไรเพิ่มอีกไหม
ยังครับเดี๋ยวจะมีพนักถิงเลดอีกครับ
มีที่พิงเหล็ก
เลด
เป็นเลส
ใช่ครับ
นั่งพิงแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับจะได้ไม่ต้องหล่นไงครับ
โอ้โห ไม่ต้องร้อนนะคือแบบเผื่อมองเมาอะไร
<laughs> ใช่ครับผม
นะคะ มีบัวด้วยเหรอคะ
มีครับ
บัวไฟทุกอย่างครบเลยเหรอคะราคานี้
ใช่ครับครบเลยครับ
โอ้โห 950,000 บาทท่านผู้ชมราคาตะลึงมากๆจังหวัดนครปฐมสร้างได้ยังไงนะคะเจาะเข็มตัว I 18อิฐแดงหลังคาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะตาอะไรนะคะ
ตาช้างครับของ SCG อ่ะ
ตาช้างอีก ของ SCG อีกนะคะโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับระเบียงมีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างอยู่ที่3 เมตร ลึกอยู่ที่1.70 เมตรครับ
1.70 เมตรนะคะเรามาดูที่ประตูละเราจะเข้าด้านในกันแล้วนะคะประตูหน้าต่างให้เป็นอะไรคะ
เป็นอลูมิเนียมครับ
เป็นสำเร็จสั่งตัด
สั่งตัดครับ
ให้สั่งตัดด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
จะได้เข้าพอดี
สุดยอดกันเลยนะคะ หลังแรกเนาะที่เรามารีวิวนะคะก็คือเราขับรถผ่านมานี่แหละนะคะแล้วก็คุณบูมเนี่ยติดต่อถามช่าง รีวิวได้หรือเปล่าก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างด้วยนะใจดีมารีวิวกับเราด้วยนะคะให้โชว์ผลงานไปเลยว่าอายุน้อยแต่เราสร้างได้ขนาดนี้ใช่ไหมอายุไม่สำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูที่ผลงานนะคะสำหรับนะคะห้องโถงมีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างอยู่ที่6 เมตรครับ ลึกอยู่ที่4 เมตร 20ครับ
ค่ะโทนสีนะคะ อันนี้คือแบบใคร
เจ้าของบ้านเลือกเองครับ
เลือกเองด้วย
ใช่ก็คือพวกสีพวกกระเบื้องเนี่ยเจ้าของบ้านจะเลือกเองทั้งหมดครับ
ให้เป็นกระเบื้องไซส์อะไรคะ
60 คูณ 60ครับ
60 คูณ 60อันนี้ก็เป็นสีอะไรคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็นสีขาวครับขาวออกขาวขุ่นๆหน่อย
ขาวขุ่นๆนะคะออกลายแบบแกรนิตแกรนิตหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็แบบพื้นยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะอาจจะมองไม่เห็นต้องให้ช่างบรรยายให้ฟังด้วยนะคะสำหรับไฟนะคะเดินให้กี่จุดคะสำหรับห้องโถงค่ะ
ใช่ครับ ใช่จะเลอะๆหน่อย <laughs> ครับผม ก็ให้ตามใจเจ้าของบ้านนะครับ
อุ้ยได้เหรอคะ
เนี่ยเลยครับดูดิครับ
ให้แบบลูกค้าอยากได้กี่จุดคือบอกมา
ใช่ครับขอให้บอกครับ
โอ้แล้วเรามาดูด้านบนกันสักนิดนึงนะคะ option คือไฟคือ full แล้วนะคะเราไปดูด้านบนสักนิดนึงหันเป็นมองฝ้าอุ้ยนะคะมีทั้งแผ่นเรียบแล้วก็ฝ้าหลุมนะคะสำหรับฝ้าหลุมมีเสียส่วนต่างไหมคะ
ใช่ครับผม ไม่เสียครับ
option ที่เราให้กับลูกค้ามีอะไรบ้างคะ
ให้ฝ้าหลุมแล้วก็มีไฟซ่อนครับ
มีไฟซ่อนด้วย
แต่ไฟเส้นลูกค้าต้องซื้อมาเองนะครับ
อ๋อก็คือเขา
แต่เราเดินไฟให้
อ๋อมีไฟให้เดินไฟให้โอ้โหถือว่าคุ้มมาก
ใช่ครับ เราเดินไฟให้ด้วย
ไฟนะคะไม่ใช่แบบงานกล่องแกงหรือแบบว่าเป็นแบบเจาะเขาเรียกนะฝังนะอันนี้ก็เป็นแบบ
ใช่
LED เลยใช่ไหมคะให้ไฟแบบเยอะขนาดนี้ก็คือลูกค้าออกหรือว่าเราแบบอยากให้ลูกค้า
ใช่ครับผม ให้ลูกค้าครับ
ด้วยนะคะความสูงจากพื้นถึงฝ้าเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ 2 เมตร 80ครับถึง2 เมตร 85ในบางจุดในห้องน้ำจะเป็น2 เมตร 70
ก็คือแต่ละจุดไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
เนาะอ่ะเราเข้าไปดูนะคะสำหรับห้องนอนที่หนึ่งกันหน่อยค่ะช่างนนท์พาชมหน่อยค่ะ
ได้ครับ
ประตูนี้ให้เป็นประตูอะไรคะ
แล้วให้เป็น UPVC ครับ
ให้อยู่ PVC แล้วก็ลูกบิด
ใช่ครับ
ให้เป็นเขาควายเลยเหรอเนี่ย
ก็ตามใจลูกค้าครับมันจะอยู่ในงบมันจะมีตัวงบของมันอยู่แล้วครับ
อ๋อเราให้ตามงบไม่ใช่ตามแบบตามใจลูกค้านะ
ใช่ครับอันนี้จะมีงบของเราครับใช่ครับ
มีงบเนาะไม่ใช่แบบโหคนฟังไปโหตามใจลูกค้าสั่งเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
<laughs> บางอย่างก็ต้องมีงบควบคุมกันบ้างครับ
อ่ะมีงบ โอเคสำหรับห้องนอนที่1นะคะมีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
3 คูณ 3ครับ
3 คูณ 3ให้หน้าต่างสั่งตัด
ใช่ครับ
2บานแบบนี้เลย
ใช่ครับผม
ซ้ายขวาโอ้โหให้ฟูมากนะคะพร้อมกับมีบัวล่างด้วย
ได้ครับ ใช่ครับ
บัวล่างนี่แบบในการออกไอเดียนี่คือได้ไอเดียจากไหนคะเนี่ยถึงใช้เป็นกระเบื้องปู
ก็มันเข้ากับพื้นห้องดีครับเข้าพื้นกับตัวของมัน
อ๋อค่ะระยะเวลาในการก่อสร้างต่อหลังใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างกี่วันคะ
ถ้ายังหลังนี้พร้อมไปเสร็จก็3 เดือนครับ
3 เดือนเท่านั้นได้เข้าอยู่แล้วโอ้โหรับประกันล่ะคะมีการรับประกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับผม รับประกันโครงสร้างครับโครงสร้างพื้นฐานโครงสร้างฐานล่างครับ
รับประกันยังไงบ้างคะ
รับประกัน10 ปีครับ10 ถึง5 ถึง 10 ปีครับ
โอ้โหประกันโครงสร้าง5 ถึง 10 ปี
ฐาน ฐานล่างนะครับ
ฐานล่างอ่ะแล้วพวกแบบสถาปัตย์นะคะรับประกันไหมคะ
ใช่ครับ รับประกัน1 ปีครับ
1 ปี
ใช่ครับ
สร้างบ้านถูกนะคะแล้วก็มีการรับประกันด้วยนะคะอ่ะห้องนอนที่2มาเลยดีกว่าค่ะ ใช่หรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ
ชี้ไปเหมือนรู้เลย ห้องนอนที่2นะคะพาชมหน่อยห้องนี้ใหญ่จังนะคะสำหรับห้องนี้มีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ห้องนี้3 เมตรคูณ4 เมตร4 เมตร 20ครับ
ก็คือเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
มีหน้าต่าง2บานบ้านนี้ทำไมใหญ่จังเลยคะเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นเลย
ใช่ครับเพราะมันแผงมันใหญ่มันก็เลยจัดหน้าต่างให้สมพอดีกับตัวห้องครับ
แล้วเวลาเปิดก็คือเปิดข้างแบบนี้เลย
ใช่ครับเป็นตายคู่
อ๋อคือบานฟิกแล้วก็เปิดกลางเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
รับลมเต็มที่กันไปเลยทีเดียวนะคะปลั๊กใช้งานแล้วคะกี่จุดด้วยกันคะ
ใช่ครับ ก็รอบเหมือนเดิมครับ
โอ้ นับเล่นๆสิคะว่ากี่จุดด้วยกันนะคะก็คือ1 2 3 4 5 6 จุดนะก็รวมสวิตช์ปิดเปิดด้วยแล้วก็ปลั๊กไฟด้วย
ให้สวิตช์แอร์ให้สวิตช์แอร์แบบสับขันเอาด้วย
อ๋อให้ตัวคัทเอาท์ด้วย
ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะต่อไปนะคะช่างนนท์พาชมห้องนอนห้องที่3หน่อยค่ะอยู่ตรงไหนคะ
ทางนี้ครับ
สำหรับนะคะท่านผู้ชมห้องนอนห้องที่3นะคะเราอยากจะพามาชมเนาะโอ้โหห้องนี้เปิดมาเย็นมากๆเลยนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
3 คูณ 3เหมือนกันครับผม
3 คูณ 3นะคะสีก็โทนเดียวกันเลยนะมีไฟ4จุดด้วยกันถ้าใครสนใจโอ้โหดูนครปฐมละสนใจละคนรีวิวก็ลีลาไม่ถามเบอร์สักทีนะคะเบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรคะ
ใช่ครับ 0912767771ครับผม
ก็สามารถโทรสอบถามได้
ครับผม
ในเวลาทำงานเนาะหรือ
ได้ตลอดครับ
อุ้ย24 ชั่วโมงเลยเหรอโอ้โห
ครับ ถ้าว่างรับมันน่าจะรับ
อ๋อโอเคค่ะต่อไปนะคะเราไปรับชมกับห้องน้ำยังไม่ได้ดูเลยช่างนนท์พาชมเลยค่ะ
<laughs> อ่า
ห้องน้ำเราให้รายละเอียดอะไรเขาบ้างคะพาชมเลยค่ะ
ก็ ให้เป็นอุปกรณ์แล้วก็ของตกแต่งทั้งหมดนะครับให้ทั้งหมด
ก็จะมี rain shower ให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าซื้อมาหรือเราให้กับลูกค้าเลย
เราให้งบลูกค้าไปเลือกซื้อได้เองเลยครับ
คือที่เห็นในห้องน้ำนะคือไม่ว่าจะเป็นชักโครก rain shower นะคะเบิ้ลอิฐทุกอย่างเนี่ยคือไม่ได้เสียส่วนต่างเลยจบที่ 950,000 บาทเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมคืองงมากกับราคานะคะแล้วก็วัสดุที่ให้เนี่ยคือดีเลยนะคะ นี่เลยค่ะสวยมากๆเลยมีค่ะมีเบิ้ลอิฐด้วยนะคะ ครบเซตเลยมีอ่างล้างหน้าด้วยนะคะต่อไปนะคะก่อนที่เราจะไปชมอีกหนึ่งห้องขาดไม่ได้เลยบ้านต้องมีครัว ดูตู้คอน sumer ก่อนนะคะมีช่องสวิตช์อยู่ใกล้ๆเลยนะคะตรงนี้ให้เป็นตู้คอน sumer นี่เรามีการแบบรับประกันหรือว่าแบบงานดีแค่ไหนให้กับลูกค้าคะ
ก็ตาม อายุการตัวมาตรฐานของกองที่เขาให้มาครับ
ก็คือทำเป็นลูกสกิดแต่ละห้องแต่ละห้องไว้
ใช่ครับ
ได้ service แบบง่าย
ง่ายหรือง่ายครับ
ค่ะด้านนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นครัวครับ
ครัวทำไม ช่างนนท์ไม่แบบใช้ประตูเปิดแบบนี้คะทำไมใช้แบบสไลด์อย่างนี้คะ
ตามแบบครับ
ตามแบบเลยคือทำตามแบบเลยว่างั้นคือเราไม่ได้แบบว่ามีแบบแบบพี่เอาเป็นบานพับอะไรไม่มี
ใช่ครับ เออใช่ครับตามแบบว่าเออพื้นที่มันใช้สอยมันลำบากโดยการเปิดไปเงี้ย ชนเราจะไว้ตู้เย็นตรงนั้นเปิดไปก็
ชน
ใช่ไหมครับใช่ครับ
ก็เลยแบบบานเลื่อนไปเลย
อ่าใช่ครับ
จัดให้ฟูๆเน้นๆกันไปเลยนะคะสำหรับห้องครัวนะคะเคาน์เตอร์เนี่ยเราก่อให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือในราคานี้ก่อเคาน์เตอร์ให้ด้วย
ก่อให้ครับ
มีบานซิงค์เขาไหมคะ
บานซิงไม่มีครับ
ซิงค์ล่ะคะ
ซิงให้ครับซิงให้หนึ่งหลุมครับหนึ่งหลุมพร้อมหนึ่งถาดครับ
ก็คือให้ซิงค์ขนาดครัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ ขนาดครัวมีอยู่ที่3 เมตรคูณ2 เมตร 50ครับ
ค่ะแล้วก็มีปูกระเบื้องให้ด้วย
ใช่ครับ
หน้าต่างแล้วก็ประตูไปหลังบ้านใช่ไหมคะ
ครับผม
เรามาชมด้านนอกสักนิดหนึ่งนะคะระบบสุขาภิบาลนี้ให้เป็นอะไรคะเป็นทั้งซักหรือว่าเป็นบ่อซึมบ่อเกลอะคะ
มีบ่อเกอะแล้วก็เนี่ยครับมีรองลงแล้วก็มีถังแซดลงนี้ครับ แล้วก็มีบ่อพัก มีระบบมีรองทั้งหมดสองฝั่งครับมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อันนี้เราก็ทำให้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วที่เราเดินอยู่นี่ล่ะคะเสียส่วนต่างเพิ่มไหมคะตรงนี้
ไม่เสียครับ
นี่โม้ปะเนี่ย
ไม่โมครับ
จริงหรือเปล่าคะเนี่ยนายหน้าหรือเปล่าหรืออะไรคะเนี่ย
<laughs> จริงครับผม
เรื่องจริงหรือเปล่าสรุปให้ฟังอีกสักรอบนึงสิคะนะคะว่าราคากี่ตารางเมตรราคาเท่าไหร่ให้อะไรบ้างค่ะ
ราคา950,000 บาทครับผม ก็ให้ห้องสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวครับผมเป็นอิฐแดงแล้วก็มีโรงเข็มให้ด้วยครับผม
โอเคค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะกับช่างนนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะรอชมคลิปใหม่กดติดตามบูมเอ๋รีวิวบ้านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะนะคะขอบคุณค่ะ